ภาคภูมิใจเสนอพิภพแห่งความเงียบสงัด ให้เสียงโดย Epark ตอนที่หนึ่งเส้นทางในเมืองที่ไม่มีอะไรผิดปกติ เมืองเสน่ห์ชนเป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาสูงและป่าไม้หนาทึบ ที่ทำให้เมืองนี้ดูเหมือนเป็นที่พักผ่อน ของคนที่ต้องการหลีกหนีจากชีวิตที่เร่งรีบในเมืองใหญ่และเป็นเมืองที่ ไม่เคยมีอะไรผิดปกติ ในสายตาของผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ ชีวิตในเมืองนี้ ช่างเงียบสงบและเรียบง่าย จนแทบจะไม่มีใคร สังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าภูมิชายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีที่เพิ่งย้ายเข้ามาในเมืองนี้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เขาเลือกเมืองนี้เพราะมันดูเหมาะสมกับความต้องการของเขาในการหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองหลวง ที่ซึ่งเขาทำงานหนักมาหลายปี โดยไม่เคยรู้สึกว่าได้พักผ่อนจริงๆ ภูมิ ได้เช่าบ้านหลังเล็กๆในย่านที่เงียบสงบ และเริ่มทำงานที่ร้านกาแฟเล็กๆชื่อร้านว่ากาแฟฟ้า ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับสวนสาธารณะในเมืองเขาพบกับลูกค้าประจำหลายคนที่มักมานั่งจิบกาแฟและพูดคุยในช่วงเช้า ไม่มีอะไรที่ดูเหมือนจะยุ่งยากหรือเครียดไปกว่าการเติมน้ำตาลในกาแฟหรือทำคาเฟ่ลาเต้ให้ลูกค้าประจำที่มักจะขอให้นมฟูๆวันแรกที่ภูมิเริ่มทำงานเขาได้พบกับเอมหญิงสาวคนหนึ่งที่มาทำงานในร้านกาแฟเดียวกันเอมเป็นคนที่พูดจาสุภาพและค่อนข้างเก็บตัวแต่ภูมิรู้สึกได้ทันทีว่าเธอมีความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่แม้จะเป็นคนที่ยิ้มง่าย และพูดคุยได้สบายๆแต่บางครั้ง การสบตากันของพวกเขากลับทำให้ภูมิรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่เอมพยายามไม่พูดถึงทุกๆวันภูมิทำงานในร้านปกติ เขาเริ่มชินกับการตื่นเช้าและออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะหลังจากการทำงานเสร็จช่วงเวลาที่อากาศเย็นสบายและท้องฟ้าสีฟ้าสดใสเป็นช่วงเวลาที่เขาหลงรักในเมืองนี้จริงๆผู้คนในเมืองมักจะเดินเล่น หรือออกมานั่งกันในตอนเย็นบางคนก็เดินไปมาในถนนหลักบางคนก็มาเยี่ยมเยียนร้านกาแฟประจำ แต่อย่างไรก็ดีทุกคนดูจะมีชีวิตที่สงบสุขและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม การใช้ชีวิตแบบนี้ทำให้ภูมิรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้อย่างรวดเร็ว และความเป็นมิตรของคนในเมืองทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน แม้ในบางครั้งจะเห็นเพียงแค่รอยยิ้มจากเพื่อนบ้าน หรือได้ยินเสียงนกร้องในตอนเช้า แต่ความสงบในชีวิตของภูมิเริ่มถูกขัดจังหวะในช่วงหลังๆ เมื่อเขาเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ไม่ค่อยถูกต้องการเห็นชายคนหนึ่งที่เขามักจะเห็นเดินผ่านบ้านของเขาในตอนกลางคืน ชายคนนั้นมักจะมีท่าทางที่แปลกประหลาด ซึ่งเขามักจะเดินไปมาหลายรอบในทิศทางเดิม และดูเหมือนว่าจะไม่สนใจเวลา แม้ในยามค่ำคืนที่มืดสนิท ภูมิเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเขาสังเกตเห็นว่า คนในเมืองที่เดินผ่านบ้านเขามักจะมองมายังบ้านของเขาด้วยสายตาที่ลึกลับ บางครั้งเขารู้สึกเหมือนว่าสายตาของพวกเขากำลังมองลึกลงไปในตัวเขาราวกับรู้เรื่องราวของเขาทุกเรื่อง ทั้งๆที่เขาเพิ่งจะย้ายมาไม่นาน ณ คืนหนึ่ง ภูมิได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงอะไรบางอย่างกระทบกับหน้าต่างห้องนอนของเขา เขาลุกขึ้นไปดู แต่กลับพบเพียงแค่เงามืดจากต้นไม้ข้างนอกที่โยกไปตามสายลม ความสงสัยเริ่มเติบโตในใจของเขา ว่ามีบางอย่างแปลกประหลาดเกิดขึ้นในเมืองนี้หรือไม่ วันถัดมา เขาไปเดินเล่นในสวนสาธารณะกับเอม และในขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่บนม้านั่งไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่ เอมก็พูดขึ้นมาว่า ภูมิ คุณรู้ไหมว่าเมืองนี้ มันมีเรื่องเล่าหลายเรื่องที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงน่ะ ภูมิรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในน้ำเสียงของเอม แต่เขาก็ไม่ถามอะไรไปมากนัก เพราะเอมก็หยุดพูดไปและเริ่มเปลี่ยนหัวข้อไปทันที ช่วงเย็นหลังจากนั้น ภูมิเดินกลับบ้านและเห็นชายคนนั้นยืนอยู่กลางทางใกล้บ้านเขาอีกครั้ง ชายคนนั้นมองมาที่เขาแล้วยิ้มบางๆ แต่ไม่พูดอะไรก่อนที่จะเดินจากไปอย่างช้าๆ ภูมิรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สบายใจ และลางสังหรณ์บางอย่างที่ทำให้เขาตัดสินใจว่าจะต้องหาคำตอบให้ได้ ว่าเมืองนี้มีอะไรซ่อนอยู่ ตอนที่สอง คำเตือนจากเงามืด ภูมิยังคงรู้สึกทึ่งกับความสงบของเมืองเสน่ห์ชน แม้เขาจะเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติ แต่เขาก็พยายามโน้มน้าวตัวเองว่าเป็นแค่ความคิดเพ้อเจ้อจากการปรับตัวเข้าสู่ชีวิตใหม่ ในช่วงเช้าของวันที่สองในสัปดาห์ เขาไปที่ร้านกาแฟเพื่อเริ่มทำงานตามปกติ แต่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่คอยตามเขามาจากที่ไหนสักแห่ง เอม หญิงสาวที่ทำงานในร้านกาแฟเดียวกัน ยังคงดูเหมือนเป็นคนเดิม ที่ร่าเริงและเป็นมิตร แต่ภูมิเริ่มรู้สึกว่าเธอแปลกไปบ้างในวันนี้ พฤติกรรมของเอมดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย ตั้งแต่เช้าเอมดูตกใจง่าย และมักจะมองไปที่ประตูร้านกาแฟ เหมือนรอคอยบางสิ่งบางอย่าง เมื่อภูมิเอ่ยถามถึงเรื่องนี้ เธอกลับตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เบาลง มันไม่มีอะไรหรอก ภูมิ แค่บางครั้ง ฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองนี้ คำตอบนั้นทำให้ภูมิรู้สึกไม่สบายใจ เอมไม่เคยพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับเมืองนี้มาก่อนเลย ท่าทางของเธอในวันนี้ดูเหมือนจะซ่อนความกลัวบางอย่าง ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ในขณะที่ภูมิเดินกลับบ้านหลังจากที่เขาเลิกงาน เขาได้พบกับชายคนเดิมอีกครั้ง ชายผู้นั้นยืนอยู่ตรงทางแยก หน้าบ้านของเขา คราวนี้เขาไม่ได้เดินไปทางนั้น แต่ยืนอยู่ที่เดิม เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง ภูมิพยายามกลั้นใจและเดินผ่านเขาไป แต่ชายคนนั้นกลับยิ้มให้เขา แบบที่ทำให้เขารู้สึกขนลุก มันใกล้จะถึงแล้ว ชายคนนั้นพูดเสียงเบาๆ ก่อนจะเดินหายไปในความมืด คำนั้นหลอกหลอนภูมิอย่างมาก ราวกับว่ามันไม่ใช่คำพูดของคนธรรมดา แต่มันมีบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ การที่ชายคนนั้นพูดว่ามันใกล้จะถึงแล้ว ทำให้ภูมิรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังถูกดึงเข้าไปในบางสิ่งที่ยากจะหลีกเลี่ยง ในคืนนั้น ภูมิแทบไม่สามารถหลับตาลงได้ เขานอนคิดถึงคำพูดของชายคนนั้น และสายตาของเขาที่มองมาอย่างบ้านของเขา เขาตัดสินใจว่าจะต้องค้นหาคำตอบบางอย่าง ไม่ว่าเขาจะกลัวแค่ไหนก็ตาม รุ่งเช้า ภูมิเดินไปที่ห้องสมุดกลางเมือง เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติของเมืองเสน่ห์ชน เขาหวังว่าจะพบคำอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่เขาพบกลับทำให้เขารู้สึกกลัวยิ่งกว่าเดิม ในหนังสือเก่าๆที่เขาพบ มีเรื่องเล่าของเมืองนี้ที่ถูกซ่อนไว้เป็นเวลานาน เรื่องเล่าของเงามืดในเมืองที่ไม่มีใครเห็น ซึ่งเล่าถึงการหายตัวไปของคนในเมืองที่ไม่มีร่องรอย และการที่บางคนกลับมาจากความตายไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ภูมิรู้สึกได้ทันทีว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตราย และสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่นั้นไม่ใช่แค่เรื่องเล่าของคนในเมืองแต่เป็นความจริงที่มีอยู่ในความมืด ขณะที่เขากำลังออกจากห้องสมุด เขาเจอกับเอมอีกครั้ง เอมเดินมาอย่างรีบร้อนเหมือนมีเรื่องต้องบอก แต่เมื่อเห็นภูมิเธอกลับหยุดและไม่พูดอะไร เธอเพียงแค่มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ภูมิ อย่าไปตามหาคำตอบ เธอบอกเสียงเบา บางสิ่งในเมืองนี้มันไม่ควรไปแตะต้อง ภูมิรู้สึกถึงแรงกดดันจากการเตือนของเอม แต่เขาก็ไม่สามารถหยุดความอยากรู้อยากเห็นได้ เขารู้ว่าเขาต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองนี้ ในตอนนั้นเอง เขาสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่อยู่บนพื้นรอยเท้าเปื้อนดินจากที่ไหนสักแห่ง ที่ดูเหมือนจะนำไปสู่ด้านหลังห้องสมุด ซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ภูมิจึงตัดสินใจเดินตามรอยเท้าหรือที่มาของรอยเท้าไป แต่สิ่งที่เขาพบในท้ายที่สุดไม่ใช่แค่ความมืด แต่เป็นเงาดำๆที่เริ่มปรากฏตัวจากผนังห้องสมุด ค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และใกล้เข้ามา ภูมิไม่สามารถหายใจได้ เขาพยายามวิ่งออกจากห้องสมุด แต่เงานั้นก็เริ่มเคลื่อนที่ตามเขามา ตอนที่สาม ในเงามืดที่ตามมา ภูมิวิ่งออกจากห้องสมุดด้วยหัวใจที่เต้นรัว เขาสามารถรู้สึกถึงการไล่ล่าของเงามืดที่คลืบคลานตามหลังเขา รอยเท้าแปลกๆบนพื้นที่นำเขามาที่นี่เริ่มชัดเจนยิ่งขึ้น ทันใดนั้นเขาหันหลังกลับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกเสียจากความมืดที่ทวีความหนาแน่นขึ้นทุกวินาที เขาหยุดวิ่งไปที่ถนนหลัก และหันหลังกลับไปมองหาห้องสมุด แต่กลับเห็นแสงไฟที่เคยส่องสว่างภายในห้องสมุด ตอนนี้กลับมืดสนิท ความรู้สึกที่ว่ามีอะไรบางอย่างที่คอยจับตามองเขาทำให้ภูมิรู้สึกขนลุก และรู้สึกกลัวจนแทบหมดแรง ภูมิหายใจเข้าไปลึกๆ ก่อนจะตัดสินใจเดินกลับไปที่บ้านของเขา แต่ในระหว่างที่ทางกลับ เขาเห็นชายคนเดิมที่เคยยิ้มให้เขาเมื่อค่ำคืนก่อน ยืนอยู่ที่มุมถนนห่างจากเขาไม่ไกลนัก ชายคนนั้นยืนอยู่ในเงามืด ดูเหมือนจะรอบางอย่าง เขามองภูมิด้วยสายตาที่ลึกลับ เหมือนรู้ดีว่าเขากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงแหบแห้งและเบาเกินกว่าที่ภูมิจะได้ยินอย่างชัดเจน แต่คำพูดนั้นกลับทำให้ภูมิรู้สึกถึงความท้าทายบางอย่าง ราวกับว่าเขากำลังเดินเข้าไปสู่บางสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ภูมิเลือกที่จะเดินต่อไปในทิศทางเดิม หัวใจยังคงเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก แต่ในใจเขากลับมีคำถามที่ยังค้างคาอยู่ มันคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองนี้คืออะไรกันแน่ ถึงบ้าน ภูมิพยายามปลอบใจตัวเองว่าทุกอย่างคงเป็นแค่ความกลัวจากจินตนาการ เขานั่งลงที่โต๊ะเขียนหนังสือในห้องนอน และพยายามหาข้อมูลจากหนังสือที่เขายืมมาจากห้องสมุดในวันนั้น แต่คำเตือนของเอมยังคงดังอยู่ในหู บางสิ่งในเมืองนี้ มันไม่ควรไปแตะต้อง ภูมิพยายามข่มความกลัว และเปิดหนังสือเล่มหนึ่งที่บอกเล่าถึงประวัติของเมืองเสน่ห์ชน ทันใดนั้น เขาก็พบว่าเมืองนี้เคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณที่ล่มสลายไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน สถานที่ที่ปกคลุมไปด้วยความลึกลับ และความมืด มีคำเล่าลือถึงวิญญาณและสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ สมัยก่อนผู้คนที่เข้ามาในเมืองนี้ มักจะหายไปอย่างลึกลับ และเหลือเพียงร่องรอยที่ไม่สามารถอธิบายได้ ภูมิเปิดหน้าถัดไปและพบภาพเก่าของลิภูมิเปิดหน้าถัดไปและพบภาพเก่าของวิหารลับที่ตั้งอยู่ในลึกที่สุดของเมือง ไม่มีใครเคยเข้าไปในนั้น และมีคำเตือนว่าห้ามเข้าใกล้ที่แห่งนั้นหากไม่อยากถูกดึงกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของความมืด ภูมิรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เขาไม่สามารถทนกับความสงสัยที่ทวีคูณขึ้นไปได้อีก เขาตัดสินใจว่าเขาจะไปที่วิหารลับในคืนนั้นเอง จะหาคำตอบให้รู้เรื่อง แม้ว่าจะมีคำเตือนจากทุกคนบอกให้เขาหยุดก็ตาม เมื่อดึกสงัด ภูมิออกจากบ้านไปโดยไม่บอกใคร เขาต้องการรู้ว่าเมืองนี้ซ่อนอะไรไว้ เขาผ่านซอยเปลี่ยวๆที่เขาไม่เคยเดินผ่านมาก่อน จนกระทั่งมาถึงที่ปากทางเข้าสู่ป่า ซึ่งมีทางเดินเล็กๆ ลัดเลาะเข้าไปลึกลงไปในหมู่บ้าน เขาเดินไปตามทางนั้น จนถึงจุดที่เขาพบว่า วิหารลับที่มีลักษณะเหมือนวิหารโบราณ แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแปลกคือตำแหน่งของมัน มันตั้งอยู่ในสถานที่ที่ไม่น่ามีใครสร้างขึ้นได้ ในสมัยนี้ วิหารดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานหลายร้อยปี แต่ร่องรอยของการดูแล และความพยายามในการซ่อนมันก็ยังคงชัดเจน ภูมิเดินเข้าไปข้างในวิหาร และทันทีที่เขาก้าวเข้าไป ความรู้สึกหดหู่และความกลัวเข้าครอบงำเขา เขาได้ยินเสียงบางอย่าง เหมือนกระซิบเบาๆจากความมืด แต่เมื่อหันไปมอง กลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย ในขณะนั้นเอง เขาพบกับเอมที่อยู่ในมุมมืดของวิหาร ดูเหมือนว่าเธอจะรออะไรบางอย่าง ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร แต่ภูมิรู้สึกได้ว่าเธอไม่ได้มาเพราะความบังเอิญ ภูมิ เอมพูดเสียงที่เบาและข่มขืน ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว คุณไม่ควรเข้ามาที่นี่ ภูมิไม่สามารถตอบอะไรกลับได้เลย เขาเดินเข้าไปใกล้ๆ และสัมผัสได้ถึงการกดดัน ที่เหมือนจะหลอมรวมกับความมืด แล้วทันใดนั้น วิหารก็เริ่มสั่นไหว และเสียงของบางสิ่ง ที่โบราณและน่าสยดสยองก็ดังขึ้นในความมืด ตอนที่สี่ การปลุกวิญญาณในเงามืด ภูมิยืนอยู่ภายในวิหารลับ ความรู้สึกของความหนาวเย็นและความมืดที่ห้อมล้อมเขาทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะ เสียงกระซิบในความมืดยังคงดังอยู่รอบตัวเขาและเอม ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่ ความรู้สึกขมึงหมองในอากาศยิ่งเพิ่มขึ้น เขามองไปที่เอมที่ยืนอยู่ในมุมมืดของวิหาร ใบหน้าของเธอดูซีดและเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ภูมิ คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ เอมพูดด้วยเสียงสั่นคลอ น้ำตาของเธอเหมือนจะใกล้ไหลออกมา สิ่งที่คุณกำลังทำมันอันตรายเกินไป คนในเมืองนี้ พวกเขาทุกคน เอ่อ เราไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งนี้ได้ ภูมิรู้สึกทึ่งกับคำพูดของเธอ และเริ่มตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองนี้กันแน่ เขาไม่เข้าใจว่าอะไรทำให้เอมกลัวได้ขนาดนี้ และทำไมเธอถึงเตือนเขาเช่นนี้ เอม บอกฉันทีว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองนี้ ทำไมถึงไม่มีใครพูดถึงวิหารแห่งนี้ มีอะไรที่ถูกซ่อนอยู่ใช่ไหม ภูมิถามเสียงดัง มือของเขาสั่นไปตามความกลัวที่เริ่มลุกโซนในตัวเขา เอมไม่ตอบกลับทันที เธอเพียงแค่ก้มหน้าลงและจับแขนของภูมิไว้ คุณไม่เข้าใจ วิหารนี้เป็นที่ที่วิญญาณเก่าๆที่เคยถูกสาปยังคงสิงอยู่ และสิ่งที่เราคิดว่าเป็นแค่ตำนาน มัน มันเป็นความจริง ทันใดนั้นเอง ภูมิได้ยินเสียงดังคล้ายการเปิดประตูในความมืด เสียงหนึ่ง ตามมาจากมุมมืดด้านในวิหาร เขาหันไปมองและเห็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ มันคือเงาที่เคลื่อนไหวไปตามผนังวิหาร ขยับเร็ว และเป็นระเบียบเหมือนว่าพวกมันมีชีวิต คุณต้องหนีไปตอนนี้ เอมร้องด้วยเสียงที่กระตุ้นภูมิให้รีบวิ่งออกไปจากที่นั่น แต่ความจริงที่เขารู้แล้วมันยากเกินไปที่จะหันหลังกลับ สิ่งนั้นค่อยๆเผยตัวออกมา มันเป็นวิญญาณของคนโบราณที่ถูกสาปไว้ให้ยังคงอยู่ในวิหารแห่งนี้ ตาแดงก่ำและปากที่ยังคงส่งเสียงกระซิบแปลกๆเข้ามาในสมองของภูมิ มัน มันจะไม่ปล่อยให้คุณออกไป ไม่ปล่อยให้คุณหนีจากมัน ภูมิพยายามวิ่งออกจากวิหาร แต่ร่างของเขากลับไม่สามารถขยับได้ เหมือนถูกหยุดไว้ด้วยบางสิ่งในอากาศ เขามองไปที่เอม ที่ตอนนี้ล้มลงไปกับพื้น เธอพยายามยื่นมือไปหาภูมิ แต่ไม่สามารถพูดอะไรได้ เอม ภูมิร้องออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบกลับจากเธอ เขาเห็นแสงสว่างริบหรี่ที่อยู่ตรงทางเดินของวิหาร และตัดสินใจวิ่งไปหามันก่อนที่ความมืดจะกลืนกินเขาไป ภูมิหลุดออกมาจากวิหารและกลับมาที่ถนนหลัก แต่ความรู้สึกของการถูกตามล่ากลับไม่หายไป เขาหันไปมองรอบๆและพบกับว่าเมืองนี้เริ่มเปลี่ยนไป คนในเมืองเริ่มหายไปทีละคน ไม่มีใครมาที่ร้านกาแฟที่เขาทำงานอีกแล้ว และท้องฟ้าก็เริ่มมืดเร็วกว่าปกติ ภูมิรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเกิดขึ้นในเมืองนี้ ขณะที่เขากลับไปที่บ้าน เขาพบว่าประตูบ้านของเขาไม่ได้ล็อกตามปกติ และเมื่อเปิดเข้าไปในบ้าน เขาเห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้น ในบ้านมีรอยเท้าแปดเปื้อนที่นำไปสู่ห้องนอนของเขา ซึ่งไม่มีใครนอกจากเขาที่อยู่ที่นี่ ภูมิกลัวจนแทบไม่สามารถขยับตัวได้ แต่เขารู้ว่าถ้าเขาหมดหวังตอนนี้ เขาจะไม่สามารถหยุดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ตอนที่ห้า การกลับคืนของเงามืด ภูมิรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ก่อตัวขึ้นรอบๆตัวเขา เขานั่งอยู่ในห้องนอนของตัวเอง มือจับหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ท่ามกลางความมืดที่เริ่มกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างไป เขาไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองนี้ได้อีกต่อไป มันเกินกว่าที่เขาจะคาดคิดได้ ทั้งวิญญาณที่คอยตามหลอกหลอน และเมืองที่เริ่มเปลี่ยนแปลงจากที่เคยสงบ ไปจนกลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความมืดและอันตราย ภูมิมองไปที่รอยเท้าเปื้อนดินที่นำไปสู่ห้องนอนของเขา ใจเขารู้ดีว่าเขาควรจะหนีไปที่ไหนสักแห่ง แต่ลึกๆแล้ว เขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งที่เริ่มสะสมมาได้อีกต่อไป เขาตัดสินใจว่าเขาจะเผชิญหน้ากับมัน เขาต้องหาคำตอบให้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองนี้คืออะไร ในช่วงเช้า ภูมิเดินไปที่ร้านกาแฟที่เขาทำงาน คิดว่าเขาจะหาคำตอบจากใครสักคน ที่อาจรู้เรื่องราวลึกๆของเมืองแห่งนี้บ้าง เขาคิดถึงเอมและพยายามหาตัวเธอ แต่เธอก็หายไปจากร้านกาแฟแล้ว ภูมิเดินไปตามถนนหลัก พยายามหาคำตอบจากชาวเมือง แต่ทุกคนดูเหมือนจะหลบหน้า หรือไม่พูดอะไรเลย เมืองนี้เหมือนจะเงียบสนิท และไม่มีใครสนใจใคร ทันใดนั้น เขาก็เห็นชายคนเดิมที่เคยยิ้มให้เขาเมื่อหลายวันก่อน ยืนอยู่ที่กลางถนนในท่าทางที่นิ่งเฉย สายตาของชายคนนั้นเจาะจงไปที่ภูมิ เหมือนกับรู้ว่าเขาจะมาถึงที่นี่ในตอนนี้ มันถึงเวลาของคุณแล้ว ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงแหบแห้งที่คุ้นเคย ภูมิรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเขา เขาหันไปมองเห็นวิหารลับในระยะไกล วิหารนั้นดูเหมือนจะมีแสงสว่างออกมาจากในนั้น แม้ในตอนกลางวัน การเห็นแสงจากวิหารที่ห่างไกล นั้นยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทานได้ ภูมิเดินตามชายคนเดิมไปที่วิหารลับ เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงยังคงเดินต่อไป แต่อะไรบางอย่างในตัวเขาเหมือนจะบังคับให้เขาไปที่นั่นเพื่อหาคำตอบ แม้ว่าเขาจะรู้ดีว่าเขากำลังเดินเข้าสู่กับดักบางอย่าง เมื่อเขาไปถึงวิหาร เขาเห็นประตูวิหารเปิดออกเองอย่างช้าๆ เสียงเหล็กขูดกับหินทำให้ภูมิรู้สึกขนลุก เขาก้าวเข้าไปข้างใน และทันทีที่เขาก้าวเข้าไป ความมืดก็เริ่มคลี่คลายออกจากมุมมืดของวิหาร ภายในวิหารมีแสงสว่างที่มาจากแท่นบูชาโบราณ ที่ตั้งอยู่กลางวิหาร เสียงกระซิบที่เคยได้ยินในความมืดตอนนี้ ชัดเจนขึ้น จนสามารถได้ยินได้อย่างชัดเจนในหัวใจของภูมิ มันถึงเวลาที่จะปลุกมัน เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นในความมืด และร่างของเอมก็ปรากฏขึ้นจากมุมมืดของวิหาร เธอเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ โดยไม่พูดอะไรเลย ร่างกายของเธอไม่เหมือนเดิม ดวงตาของเธอเปล่งประกาย แดง ราวกับมีสิ่งที่ควบคุมเธอไว้อยู่ เอม ภูมิเรียกชื่อเธอด้วยเสียงเบาๆ แต่เอมไม่ได้ตอบ เธอเดินไปที่แท่นบูชาตรงกลางวิหาร และยืนอยู่ที่นั่น ภูมิรู้สึกเหมือนตัวเองติดอยู่ในฝันที่ไม่สามารถตื่นได้ ความรู้สึกของความมืดที่เริ่มบีบคั้นเขาให้ก้าวไปข้างหน้าไปยังแท่นบูชา ทันใดนั้น เสียงของชายคนเดิมดังขึ้นจากด้านหลัง คุณไม่สามารถหยุดมันได้อีกแล้ว เธอจะเป็นส่วนหนึ่งของมัน คุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันด้วย ภูมิหันหลังไปมอง และเห็นชายคนนั้นกำลังเดินมาที่เขา ใบหน้าของชายคนนั้นเปลี่ยนไปจากเดิม เหมือนว่าเขาไม่ใช่คนเดียวกัน เขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป แต่เป็นเงาที่เคลื่อนไหวได้ ร่างของเขาบิดเบี้ยวและไม่สามารถคาดเดาได้ ภูมิรู้สึกถึงความตายที่กำลังใกล้เข้ามา แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขากลัว สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือความจริงที่เขาค้นพบ ความจริงที่ว่า เมืองนี้ไม่ใช่เมืองของคนธรรมดา แต่เป็นเมืองที่สร้างขึ้นจากการหลอกลวงและคำสาป ภูมิวิ่งไปข้างหน้า เขาพยายามไปหาทางออกจากวิหาร แต่เท้าของเขากลับไม่สามารถขยับไปไหนได้ เขาถูกดึงกลับไปที่แท่นบูชา และได้ยินเสียงกระซิบในหัวของเขา คุณจะต้องกลับมา เราจะไม่มีวันปล่อยคุณไป เสียงของการบูชายังคงดังอยู่ ก่อนที่ภูมิจะรู้สึกว่ามีบางอย่างแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเขา เขาตะโกนสุดเสียง แต่เสียงของเขากลับหายไปในความมืด ในที่สุด สิ่ง ในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสงบ ทุกอย่างหายไปตามกาลเวลา แต่เมืองเสน่ห์ชน ยังคงเงียบสงัดเหมือนเดิม ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนที่น่ากลัวนั้น นอกจากเงามืดที่ยังคงอยู่ในเมืองนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องสยองที่มีชื่อว่าพิภพแห่งความเงียบสงัด ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Epark ด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ก็สามารถกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปอย่างรวดเร็วด้วยสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน เอ้ยไม่ใช่พวกเรา ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ